สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
เรื่องโทรศัพท์มือถือกับมะเร็งสมองเนี่ย
ค่ะ
งานวิจัยส่วนใหญ่ในโลกที่ผมพยายามสรุปให้ฟังแล้วกันเท่าที่ผมไปดูมาแล้วก็รวมถึงการประกาศล่าสุดขององค์การอนามัยโลกเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ได้ปรากฏว่างานวิจัยส่วนใหญ่ แม้กระทั่งงานวิจัยที่องค์การอนามัยโลกได้อ้างอิงนี่นะครับ ภาพรวมเนี่ย โทรศัพท์มือถือการใช้โทรศัพท์มือถือไม่ได้สัมพันธ์กับโรคมะเร็งที่สมองอันนี้หลักการข้อแรกก่อน แต่ถ้าใช้โทรศัพท์นานๆข้อหนึ่งนาน 2ติดต่อกัน10 ปี
ค่ะ
จึงจะมีความเสี่ยง งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ทำโดยอินเตอร์โฟนนะครับซึ่งเป็นกลุ่ม นักวิชาการนะครับที่รวมกันจากหลายประเทศมากนะครับ13 ประเทศ แล้วก็รวมเข้าไปศึกษาเนี่ยรวม มะเร็งสมองชนิดไกลโอมาและก็ เมนิงไกลโอมา2ชนิดนะครับ ที่มีคนป่วยเนี่ยด้วยโรคเหล่านี้นะครับ ถึง 2,700 กว่าคนแล้วก็ชนิดอีกชนิดหนึ่ง 2,400 กว่าคนรวมเป็น 5,000 6,000 คนนะครับ การศึกษาของเขาเนี่ยแทบจะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยยกเว้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มใช้ปีที่ 10 ติดต่อกันเป็นปีที่ 10 แล้วก็สะสมเป็นเวลา มากกว่า 1,640 ชั่วโมง ผมก็ลองหารด้วยจำนวนนาทีประมาณ 27 นาทีต่อวัน
อืมโอ้ทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ต่ำกว่า27แล้วค่ะ
สะสมต่อวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิน 27 นาทีต่อวันนี่นะครับอัตราความเสี่ยงโรคมะเร็งสมองชนิดไกลโอมานี่นะครับจะเพิ่มขึ้น 40% นะครับและที่สำคัญก็คืออีกชนิดหนึ่งก็คือเมนิงไกโอมาเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 15% นะครับ อย่างไรก็ตามนี่นะครับ ข้างที่เป็นเนี่ย จะเป็นข้างที่เราใช้โทรศัพท์มือถือ
มือถนัดข้างไหนก็ใช้ข้างนั้นแสดงว่าด้านขวามาก
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นข้างขวายกเว้นคนถนัดซ้ายก็จะมีข้างซ้ายเยอะกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่ามันสัมพันธ์ มากในข้างที่เราใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าอีกด้านหนึ่งชัดเจนนะครับ ดังนั้นงานวิจัยชิ้นนี้เขาถึงสรุปว่า มีความเสี่ยงถ้าใช้มากขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นงานวิจัย1ชิ้นชิ้นแรกเลยที่องค์การอนามัยโลกเอามาประชันกับกลุ่มที่บอกว่า ไม่มีผลกระทบต่อความเสี่ยงโรคมะเร็งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ผมย้ำว่าส่วนใหญ่ แต่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นการศึกษาที่มีคน วิพากษ์วิจารณ์ว่ามีอคติ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็เห็นว่าในเมื่อมีผลการศึกษาสำรวจเฉพาะคนเป็นมะเร็งปอดมะเร็งที่สมองเนี่ย2ชนิดที่อยู่ในสมองเนี่ยแล้วมีอาการคล้ายคลึงกันจากสถิติการใช้โทรศัพท์มาก10ปี แล้วก็ต่อเนื่องกันทุกวันวันละ27นาที ก็ต้องเตือนไว้ก่อน อันนี้งานวิจัยชิ้นแรกนะครับที่ขัดแย้งกับอีกหลายงานวิจัย เพราะว่างานวิจัยภาพรวมเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงช่วงเวลาสะสม และจำนวนปีที่ใช้ แต่กว่าจะรู้ได้ก็เพราะเราต้องมีงานวิจัย หลายๆปีผ่านไปที่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือถามว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือกันแบบหนักๆเนี่ย นานกี่ปีแล้ว อาจจะไม่ถึง20ปีมานี้เองนะครับ จริงไหมครับ
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยตอน20ปีที่แล้วไม่ใช่ทุกคนจะมีโทรศัพท์มือถือ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้โทรศัพท์ในคลื่นความถี่แบบเดียวกัน โดยเฉพาะคลื่นความถี่ที่ไม่เท่ากัน ให้ผลต่อ โรคมะเร็งสมองไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์ 3G กับโทรศัพท์ GSM
ค่ะ
ปรากฏว่าโทรศัพท์ 3G ให้ความเสี่ยง ต่อมะเร็งที่สมองน้อยกว่าโทรศัพท์ GSM 100 เท่าตัว เห็นไหมครับ
ค่ะ
แต่ กว่าเราจะรู้งานวิจัยอย่างเนี้ย เราไปใช้ 4G แล้ว ดังนั้นใครก็ตามที่ยังใช้ซิม เป็น GSM อยู่เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเป็นเราเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนถึงแม้งานวิจัยจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ยังไงเนี่ย เราก็ควรจะต้องเปลี่ยนรุ่นเป็นใช้โทรศัพท์ 3G แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการ ระมัดระวังถึงแม้จะไม่ฟันธงว่าเป็นชนิดที่1เป็นสารก่อมะเร็งแต่ก็อาจจะเป็นเมื่ออาจจะเป็นแล้วลดความเสี่ยงอย่างน้อยก็ต้องเปลี่ยนไปใช้ 3G ขึ้นนี่ไม่ได้โค้ดให้ค่ายมือถือเลยนะครับแต่ว่าจากงานวิจัยบอกอย่างนั้นแล้ว 4G ล่ะ
อืม
ไม่มีใครรู้ครับเพราะงานวิจัยยังไม่ออกมา
เพิ่งเริ่มใช้กัน
เราเพิ่งเริ่มใช้ดังนั้นกว่าเราจะรู้ก็ อาจจะช้าไปแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยต่อให้ลดไป100 เท่าตัวนี่นะครับ ต่อให้เราใช้ 3G เนี่ย สิ่งที่เราควรทำก็คืออยู่กับมัน ห่างๆเพราะงานวิจัยเนี่ย
ค่ะ
โดยที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศว่าความสัมพันธ์ระหว่างคลื่นโทรศัพท์กับสมองเราเนี่ย มันอยู่ที่วิธีการใช้ เช่นระยะการใช้ห่างมากน้อยแค่ไหน แต่สมมุติเราจะเริ่มใช้บลูทูธ ที่เสียบหูนี่นะครับ มันก็จะเริ่มลดความเสี่ยง ได้จากโทรศัพท์ทั่วไปได้อีกเช่นเดียวกัน บางงานวิจัยบอกว่า 10% บางงานวิจัยบอกว่าอาจจะเป็น100 เท่าตัว ก็สุดแท้แต่สำหรับผมแม้แต่คลื่นแม่เหล็กจากบลูทูธมันก็ควรทิ้งระยะห่างจากเรา และความจริงการใช้บลูทูธเนี่ยเราไม่ได้ห่างกันเป็นโยชน์นะครับ ส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือกับบลูทูธเนี่ยก็ห่างกันประมาณสัก เท่านี้แหละครับสักหนึ่งแขนเนี่ยครับประมาณเพื่อเราจะได้หยิบได้
ค่ะ
ดังนั้นการใช้โทรศัพท์มือถือกับบลูทูธเนี่ยสู้เราไม่ใช้บลูทูธและเปิด speakerphone ปลอดภัยกว่า
อ๋อค่ะ
ถูกไหมครับทีนี้ งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยจากอินเตอร์โฟนเนี่ยก็ทำให้องค์การอนามัยโลกหยิบยกขึ้นมา เป็นชิ้นแรกที่เอามาไว้ เทียบเคียงกับคนที่บอกว่า ไม่ส่งผลกระทบต่อโรคมะเร็งที่สมอง
ค่ะ
นะครับ แต่อีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจคือคนคนเดียวนี่แหละครับ แต่ว่า ผลักดันจากงานวิจัยที่สวีเดน ดร.เลนาร์ด ฮาร์ดเดล จากมหาวิทยาลัยถ้าอ่านภาษาอังกฤษอ่านโอเรโบรนะครับแต่ว่าอ่านภาษาสวิสเนี่ยอ่านว่ายูราบรู อยู่ที่สวีเดนนะครับ เขาก็ได้เผยแพร่งานวิจัยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการระบาดวิทยา แล้วก็สรุปเลยว่าการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเพิ่มความเสี่ยง มะเร็ง ที่สมองชนิดไกลโอมา โทรศัพท์มือถือ เพิ่มความเสี่ยงในเรื่องของการ ก่อให้เกิดระบบประสาทที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง และที่สำคัญก็คือว่า ก้อนเนื้อหรือก้อนมะเร็งทั้งหลายเนี่ยมักจะขึ้นข้างที่ใช้โทรศัพท์ในข้างศีรษะข้างนั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง1ชั่วโมงของการใช้ต่อวันนี่เขาใช้1ชั่วโมงนะครับ มีนัยยะสำคัญกับเพิ่มกับการเพิ่มความเสี่ยงหลังจากใช้ไป10ปีหรือมากกว่านั้น
ค่ะ
กำลังจะบอกว่างานวิจัยของ ดร.เลนาร์ดและคณะเนี่ย ได้ถูกอ้างอิง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ในประการถัดมาเรามาค้นพบว่า ดร.เลนาร์ดเนี่ยได้ไปยืนยันและก็ถึง การสัมผัสหรือการใช้โทรศัพท์มือถือในระยะยาวว่าเป็นอันตราย จนปรากฏว่า สหภาพยุโรปเนี่ย แล้วก็ประชากรเขาเนี่ยได้ลุกขึ้นมาแสดงความเสี่ยงเรื่องของการเกิดโรคมะเร็งที่สมองหลังจากใช้10ปี นะครับแล้วก็เป็นการยืนยันจาก คนเดียวกันนี่นะครับดร.เลนาร์ด ฮาร์ดเดล แล้วก็แน่นอนครับ ก็ยังมีการพูดถึง การใช้โทรศัพท์มือถือในวารสารทางการแพทย์อีกหลายชิ้น จนกระทั่งชิ้นนี้ที่มีการอ้างอิงโดยองค์การอนามัยโลกหรือสำนักงาน ระหว่างประเทศ ในการศึกษา วิจัยโรคมะเร็งเนี่ยนะครับก็คืองานชิ้นนี้ครับ แต่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยทำการศึกษา case control study หรือว่าการศึกษาที่มีการควบคุมการเกิดมะเร็งที่สมองเนี่ยนะครับ แล้วก็การใช้โทรศัพท์ทั้งหลายเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กลุ่มนี้เนี่ย มีการสำรวจที่มีการตอบสนองในการสัมภาษณ์เนี่ยเยอะมาก ดร.ฮาร์ดเดลบอกว่ามีการสำรวจและมีการตอบสนองถึง 85% คือคนตอบ แล้วก็ 84% เป็นกลุ่มควบคุมนะครับซึ่งความเสี่ยงนั้นมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ปรากฏว่า กลุ่มที่ใช้สูงสุดเนี่ย สำหรับ การใช้โทรศัพท์มือถือต่อเนื่อง นะครับ ปรากฏว่าทั้งใช้มือถือทั้งแบบไร้สายต่างก็เสี่ยงเรื่องโรคมะเร็งที่สมองทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดใช้10 ปีขึ้นไปแล้วนี่นะครับจะเพิ่มความเสี่ยงถึง กี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหมครับ 270% 2.7 เท่าตัว และก็แน่นอนว่าสิ่งที่เขากังวลเนี่ยคือกลุ่มไหนรู้ไหมครับคือกลุ่มที่ อายุต่ำกว่า20 ปี
อืมเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเด็กเนี่ย เข้าไปศึกษามาว่า ไอ้คลื่น ความถี่ วิทยุเนี่ยนะครับสนามแม่เหล็กจากคลื่นความถี่วิทยุจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันสามารถเข้าไปในเนื้อเยื่อสมอง ของเด็ก มากกว่าผู้ใหญ่ บ้างก็ว่า2 เท่า นะครับเข้าไปในไขกระดูกของกะโหลกเนี่ย มากกว่าอย่างมากเลยคือเด็กเนี่ยบอบบางกว่า แล้วเขาก็ไปสำรวจตัวเลขว่าถ้าอายุต่ำกว่า20 ปีแล้วใช้เนี่ยนะครับ อัตราการเกิดมันจะไม่ใช่แค่ 40% ในผู้ใหญ่หรือโดยเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยทุกอายุเนี่ย แต่มันจะเกิดขึ้นถึง 490% ความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่าแปลกใจว่าทำไมเราเจอเนื้องอกในสมองในเด็ก เล็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยในบางประเทศที่พัฒนาและมีฐานะการเงินดี เช่นสิงคโปร์อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เพราะว่า มีการใช้โทรศัพท์มือถือกันอย่างแพร่หลาย
ค่ะ
และไม่รู้ผลว่าคลื่นความถี่เนี่ย มันสามารถมีผลต่อเด็กมากกว่าผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
หลายร้อยเท่าตัว
ค่ะ อาจารย์อาจจะต้องฝากทิ้งท้ายอันนี้ไว้เนี่ยแหละค่ะว่าเป็นข้อควรระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก
ครับ ครับ งานวิจัยชิ้นนี้ของดร.ฮาร์ดเดลก็เลยสรุปว่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจะต้อง กำหนด ความเสี่ยงของโรคมะเร็งสมองด้วยการกำหนดการใช้
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างหนักแน่นยาวๆนี่นะครับ จะมีผลอย่างมากถ้าเป็นเด็กอายุ 20 ปีลงมาไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
หยุดใช้ก่อนครับเดี๋ยวนี้เด็กนี่ใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อผู้ใหญ่
ใช่
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนนี่นะครับพวกเรารุ่นเราเนี่ยใช้โทรศัพท์
กดหยอดเหรียญ
สาธารณะกดหยอดเหรียญ นะครับแล้วก็ ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันลุกลามไปถึงเด็ก
ค่ะ
แม่บ้าน คนรับใช้ใช้โทรศัพท์มือถือเล่นไลน์เฟซบุ๊กกันใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
แต่เด็กห่างไว้ก่อนครับ อย่างน้อยการแนบโทรศัพท์มือถือที่ศีรษะและหูนั้นควรต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะ
ครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้